หรือพระแม่ทำงานแล้ว บีมาติกาเจอกับนางเอกซุปตาอั้มพัชราภาลงแคปชั่นชวนสงสัยหนักมาก หรือพระแม่จัดให้แล้วหรือเปล่า เป็นงานแต่งที่อลังการและรวมคนดังจากหลากหลายวงการไว้มากที่สุดจริงๆ โดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงสำหรับงานแต่งของนาตาลีเจียรวนนท์ทายาทซีพีกับฟลุกเกริกพลมัสยวานิชจากบรรยากาศต้องบอกว่าชื่นมื่นมากๆ เมื่อทุกคนได้มาเจอกันในโมเมนต์แห่งความสุขการเจอกันได้อัปเดตทั้งภาพและเรื่องราว จึงมีให้เห็นหลายคู่หลายคนหลายกลุ่มมากๆ พี่น้องในวงการบันเทิงเขารักกันเหนียวแน่นมากๆ และอีกหนึ่งคู่พี่น้องที่ได้มาเจอกันในงานแต่งของฟลุกนาตาลีนั่นคือบีมาติกาสะใภ้แสนล้านเครือสมิธกรุ๊ปกับนางเอกซุปตาสุดฮอตอั้มพัชราภาเป็นภาพที่น่ารักมากๆ ซึ่งทางด้านบีได้ลงภาพสวยๆกับไว้และได้เขียนแคปชั่นว่า ไม่มีหรอกรักยิ้มมีแต่รักแล้ว ไม่ทิ้งโอเคปากคัก และแคปชั่นนี้เองชวนให้แฟนคลับสงสัยหนักมากว่า หรือพระแม่มาติกาเจ้าแม่แห่งการหาคู่ครองให้สาวๆนั้นทำงานแล้วหรือไม่ ประกอบชวนให้เอ๊ะเหมือนกันเมื่ออั้มพัชราภาไปตอบคอมเมนต์ของเมเฟื่องอารมณ์ที่เขียนไว้ว่า สวยใสโสด และที่เธอได้เขียนกลับว่า โสดเลยเหรอ